สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนล
มา
เมื่อวานกลับไปหาลูกมาครับ
เดี๋ยว มามา
มีลูกมีเต้าเนาะ
เดี๋ยวผม ไปผมเลย เออ
ไอเอกมาสกีโตดแดงอยากกินตูดนะ
ยังไม่ได้พูดเลย
รู้อยู่นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาคนเดียวเหรอ
เอามาคนเดียวครับผม
โสดเหรอ
ครับ
โอ้
ก็ตันมาถึง
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นไง
ฮะ
กัปตันโสดด้วยเหรอ
สวัสดีครับผม
ฮะ
สวัสดีครับ
อ้าวนึกว่าโสด ค่ะ
กำลังมากัปตันเดี๋ยวที่เดิมนะโอ้โ
อ่านั่นนั่น คอทำงานไปไปคุยที่
โอ้
หมาด้วยเลย
อื่นไป
เฮ้ย เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
เออ อะไรวะ
เจ้าค้อนทุบกันแล้ว
ไอ้ยา
ไอ้กี้มาคุยทำ
ครับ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 
พี่เอกอีกแล้วเหรอ
เอ๊ะวิ่งคนเดียวเลย
ครับผมครับผมคนเดียวเองนะผมผิดทุกอย่างนะครับผม
โอ้โหสุดยอดมากเลยอะไรเนี่ย
อันนี้คือจับจอบ
นี่เขาลุยคนเดียวเขาเลยนะ
โอ้โห
เหรอ
เออ เขาไม่ธรรมดา
ให้เขาให้เขา
คือพวกเราได้แค่ให้กำลังใจใช่ไหมนี่
อืม
โอ้ย
ไอ้ยา
จะบอกอย่าทำอย่าทำ
ช่วย
สุดยอดมากเลย
ห้ามทำแกบอก
ช่วยช่วยช่วย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อ่ะช่วยอะไรครับ
เอ้ย
โอ้
ยัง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 อ่าจะตรงอ่ะ
ฮะ ถึงขั้นร้องให้ช่วยเลยเหรอพี่บ่าว
สายตาสายตาเลยสายตาเลย
โอ้ มาถึงผมได้ช่วยเลยสิ
เออสายตา
กินข้าวหรือยัง
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยครับผม
เออเขายัง
โอ้
แวะกินเมื่อกี้นี่แหละ
มึงพี่ก็รอพวกหนูไม่มาสักที
เออ
ใช่ผม
รอที่ไหนให้สูบสูบเอา
เหรอเจ้านั่นแหละซวบซวบเอาน่ะ เพิ่งกิน
เลย
ใช่ผม
เออ
เออ
โอเล
ผมเห็นมันบ่ายแล้วก็เลยนึกว่าน่าจะกินกันแล้วแหละเดี๋ยวก็เลย
่นะ
พี่บ่าวน่ะซวบซวบเอาข้าวหมดกระติบ
แวะกินเข้ามาเลย
เขาบอกว่ารอกัปตันก่อนสิรอกัปตันก่อน
อ่า
เจ้าเหรอ
เออบอกว่าเด้ไม่ต้องเล่ผมต้องอ่ะ
มัน ไม่ใช่มีคลิปหลักฐานอยู่
เหรอ
อ๋อมีหลักฐานอยู่เนาะ
เจ้าไม่ต้องพูด
เออ
โอ้นี่ปล่อยได้แล้วเนาะ
เห็นแล้วโอเค
ได้แล้ว
โอ้โหเห็นไหมผมมาถึงผมได้งานเลย
มีฉาบเลยเป็นไงดูดิ
งานนะ
เป็นไงน้องมาดู
โอ้สุดยอดมากเลยครับผม
ไอ้ไอ้มาดูงานถึงไหนแล้วนี่
เออ
ไวมากเลย
ดูดู
เออมาโชว์ไป
เป็นไง
ห้องน้ำมีเหลี่ยมนะฮะห้องน้ำมีเหลี่ยม
โทรศัพท์อะไรว่ามืดจังเลยมั้ง
เหลี่ยมมีมนเรียบร้อย
เออ
กระเป๋าอะไรไม่รู้หนักชิบ
เลย
เป็นไง
เป๋งเลย
โชว์เงิน
สามมา
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
เรียบร้อยแล้วในห้องในห้องนู่นน่ะ
คุยซื้อ
ไปดูไปดูเข้าไปดู
อันนี้พี่บ่าวคุยซื้อถั่วเพราะว่าคอยซ่อนเอาไว้กลัวเจ้าแย่ง
แต่ว่าคนทำมุมบนสุดเนี่ยคือฝีมือดีสุด
เลิศ
ใช่
อันนี้เหรอ
ใช่
กัปตันก็มาแล้วนะคะเนาะ
แล้วตอนแรกเขาบอกก็จะตัดอิฐบล็อกมาใส่แล้วผมบอกไม่ต้องเดี๋ยวผมโชว์
น่าจะทำชะลุสักหน่อยเนาะ
นะสโลปอย่างนี้เหรอตอนฉาบตอนฉาบตอนฉาบ
ได้ใช่
เรามาถึงแล้วเอฟ
ตอนเช้าก็ได้เนาะ
ซี ทุกท่านนะ
อืมตอนฉาบ
อย่ามาถึงตีเลย
ก็จะเริ่มงานกัน
เหลือ น้องปอนกับ
หลายคนถามเข้ามาว่าห้องน้ำมี
โกโกไลเนาะ
อืมอืม
ช่องรูระบายอากาศไหม
เดี๋ยวน้องปอนน้องปอนเอากูเลยมา
นี่ไงรูระบายนี่
อ๋อรูระบาย
นี่คือรูระบาย
อยู่ไหนกูเลย
อากาศ
บนด้วยบนด้วย
น้องปอน
ใช่
ดูคลิปนี้แล้วก็รีบมาเนาะ
มาด่วน
รูระบายรอบเลย
กูเลยน้องปอนมาด่วนนะเจ๊
ต้องกำลังแน่นอน
กำลังชื่นชมผลงานอยู่เอฟ
ไม่รู้ว่าหนักอะไรนี่หนัก
ซีก็ฝากไว้
ถ้าใส่
มากเลย
แค่นี้นะฮะสวัสดีครับ
อิฐบล็อกที่เป็นรูระบายอากาศนะมันมันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
ครับเพราะเพราะมันมีมันมีตัวนี้อยู่แล้ว
ถ้าถ้าข้างบนมันมีอยู่แล้ว อ่า
ใช่ใช่
ในกรณีที่ใส่นะเหมือนบ้านผมเนี่ย
อะไรหัวเราะตัวเองก็เป็นเนาะ
ที่มันตีฝ้ามันจะเป็นต้องใส่
ใช่ถ้าเรา ถ้าเราตีฝ้าแบบนี้ปุ๊บอ่ะตรงนี้จะต้องมี
ใช
ร่องระบายอากาศ
่
ฮะ ตีฝ้าเลยเหรอ
กรณีสมมุติสมมุติ
สมมติ
อ๋อ
แต่ว่านี้เราไม่ได้ตีฝ้ามันก็จะมีรูอากาศเยอะแยะอยู่
ใช่แล้วก็ไม่ต้องใส่อิฐบล็อกที่มีรูเนาะ
อืม
ใช่
อืม สบายใจหายห่วง
โอ้สวยงามแล้วก็ไวมากเลยเนาะ
อืม
เพราะเมื่อวานเนี่ยเราจะก่อไว้ถึงประมาณนี้นะ
ใช่
อันนี้ก็มาต่อเติมปึ๊บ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 เมื่อ
เมื่อวานเหรอ
เออ
วานซืนเมื่อวานซืน
มาซืนเออ
ใช่พูดผิดนิดหน่อยนะ
ก็ไม่ใช้ดีเนาะ
โอ้ ใช้ดีผมพกใช้ตลอดไหม
เนาะ
อ๋อตอนนี้ไม่ได้เก็บปูนเหรอเนี่ย
ไมโลโลเนี่ยนะ
สงสัยลืมเก็บปูนตรง
นี่นะ
ผมก็
นี้
แล้วตรงนี้ทำยังไงต่อครับพี่นาย
หืม
จับเสียงมันน่าจับผมไม่ออก
เอาใส่ใส่อิฐบล็อกแล้วก็ slope ตามอันนี้มาเลย
อ๋อสรุปเนาะ
หัว
อืม
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเยี่ยมเลย งานเดินไวมากนะสิ ตอนนี้ก็ก่ออิฐเสร็จแล้วเนาะห้องน้ำเหลือแต่พี่บ่าวจับเสียมนะ
อืม
ฮะเหลี่ยม
เยี่ยม
จับ
จับเสียมนะเอฟ
ฮะ
ซี
จับเสียมอีกแล้วเหรอ
แล้วก็พรุ่งนี้มาลุยฉาบ
จับเสี้ยม
คาดว่าพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะได้ปิดงานนะ
อืม อืม
อุปชาพรุ่งนี้เหรอ
ได้วางโถส้วม
ค่ะ
ฉาบพรุ่งนี้
ด้วย เพราะวันนี้ยังฉาบ
อ๋อ
วันนี้ชาไม่ได้
ไม่ได้
อืม
เราเพิ่งจับเสียม
มันยังไม่แห้ง
อืม
รอพี่บ่าวเสียมอยู่
ใช่เดี๋ยว
เสียมเหรอพี่
อืม
อืม
บ่าวเป็นคนเสียมนะ
ปกติเนี่ยถ้าเราไม่จับก็ได้แต่ว่ามันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันไม่เป็นเหลี่ยมเนาะ
อืม
ใช่
ใช
มันจะไม่ค่อยเป็นเห่ลี่ยมเท่าไหร่
โอ้เห็นหมดเลย
แต่แค่แค่จับเหลี่ยมนี่ก็ดูดีขึ้นมาแล้วเนาะ
พี่บ่าวนี่
ใช่
ดูดีขึ้นมาทันที
เวลา
ใช
เลย
เราฉาบเว่ลาอะไรเนี่ยมันจะเข้าเหลี่ยมเข้าฉากพอดี
เยอะ
อืม
ดูสวยงาม
ในกรณีที่ไม่มีเสา
เพราะว่าเราไม่ได้ทำเสานะห้องน้ำเราไม่มีเสา
เอาให้มันดูสวยงาม
โอ้โหฝีมือการจับเสียม
นี่เอฟ ซี
ถือว่าไม่ธรรมดา
กัปตันก็มา
ไม่ธรรมดาพี่บ่าวน่ะ
นะสิ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ขาดไปอีกหนึ่งคน
โกโกไลท์
อืม
ฮะกลับเหรอกลับตอนไหน
น้องปอน
เป็นไง
กลับเมื่อวาน
โอ
อ่ารู้ได้ไง้ฮะกลับก่อนเขาเนี่ย
ใช่เมื่อวานผมโทรหาอยู่
เลย
กำลังโทรไปว่าจะถามข้อมูลหน่อยปรากฏว่ากำลัง
รถเสียเหรอ
ชลมุนวุ่นวายเลย รถเสียอยู่
รถเสียกลางทาง
ใช่ก็เลยโอ้บอกว่าฮันให้รีบทำรถก่อน
อ๋อ
อืม
ก็เลยไม่ได้ถามข้อมูลอะไรมากมายเมื่อวานเห็นเขากำลังยุ่งๆอยู่
อืม
ถึงขั้นถามข้อมูลเลยเหรอ
ใช่
อืม
วันนี้ญาติที่บ้านมาให้ดูเพจให้ก็เลยติดต่อไปหาโกโกไลท์โกโกไลท์กำลังยุ่งอยู่
อ๋อ
ยุ่งอยู่
กำลังยุ่งอยู่
ใช่ ใช่
ยุ่งกับรถอยู่
ใช่ จริงถ้าก่อนผมกลับถ้าผมดูให้ก็จบแล้วเมื่อวานอ่ะ
อืม
เหรอ
แต่ลืมเนาะ
แล้ว
<laughs> อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
ใช่
เชื่อเปล่า
เพราะว่าอย่าอย่าไปออกความคิดเห็นเลย
ลืมไปแล้ว
เว้ย
อีกแล้วเหรอ
ไม่เชื่อเลย
ใช่
กัปตันนี่อีกแล้วนะ
แล้ว
เออ
กัปตันน่ะ
แล้วสรุปเมื่อวานรถแกเป็นอะไรเหรอ
เห็นว่าน้ำในหม้อน้ำหายมันรั่วมันรั่ว
อ๋อ
มันมีจุดรั่วอยู่
มันรั่วอีกแล้วเหรอ
ใช่ แล้วก็เห็นว่าเห็นดูในคลิปเนาะเห็น โทรไปถามช่างที่เคยซ่อมให้รอบก่อนที่ว่าสามพันกว่าบาทอ่ะ
อืม
สามพันห้า
ช่างก็บอกว่าเปลี่ยนเฉพาะจุดอันนั้นไม่ได้เปลี่ยนหมด
ว่า
ฮะ
อืม
มันก็เลยยังรั่วอยู่
<laughs> เหรอ
โอ้
จุดเจ็ดแดง
แสดงว่าต้องเอาอีกสามพันอ่ะถ้าไปอ่ะ
เอาอีกสามพันห้าป่ะ
ไม่รู้อ่ะอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่เห็นน้องปอนลงคลิปเนาะผมเข้าไปดูคลิปก็ด้วยความเป็นห่วงอ่ะเราก็
อ๋อ อือฮึ
เช็คว่าถึงบ้านหรือยัง
เออผมก็โทรไปยุเมื่อวานเห็นว่ายุ่งๆน่าจะไม่ว่างรับสาย
ใช่
อืม
ใช่ก็
โทรไปช่วงที่รถเสียน่ะเออก็น่าจะไม่ว่างแล้ว
นั่นแหละ
อืม
ก็เลยเห็นว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมดเขาเปลี่ยนแค่บางจุด
ซ่อมซ่อมตามจุด
ใช่
อ่ะบรรยากาศล่าสุดนะคะแล้วก็เดินทางมา
ถึงแล้ว
ถึงหน้างานแล้วนะ
คลิปนี้ก็
พร้อมลุยครับ
คะทุกท่าน
เป็นคลิปสั้นๆนะคะ
ผมพร้อมให้กำลังใจพี่บ่าวเต็มที่เลยวันนี้
เออ
บอกให้กำลังใจพี่บ่าว
มีมีมีงานต่อ
อ๋อยังมีอยู่ใช่ไหม
ฮะ
จับเหลี่ยมตรงนี้เสร็จมีงาน
มีงานอะไร
อือฮึ
มีงานต่อ อ่าเป็นเป็นงานเฉพาะทาง
หืม
เดินสายไฟ
เดินท่อ
คลิปนี้ก็อาจ
ถูกไหม
เดี๋ยวค่อยเฉลยดีกว่า
ประมาณนี้นะคะ
อ๋อ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ